ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับโปรเจกต์ของการเลี้ยงปลาเนื้ออ่อนในระบบผสมผสาน มีทั้งไบโอฟลอกมีทั้งการใช้น้ำวน มีทั้งการใช้แอร์ลิฟท์วันนี้เราจะมาอัปเดตอายุปลาครบ 2 สัปดาห์ เราจะมาอัปเดตว่าเป็นอย่างไร ไปดูกันดีกว่าครับ ครับนี่คือบ่อเลี้ยงปลาครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลาเนื้ออ่อนนะครับ ขนาดบ่อเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตร20นะฮะความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 80กว่าเซนผมเติมน้ำประมาณสัก 60 เซนได้นะ 60 เซนนิดๆประมาณนี้นะครับนะฮะน้ำก็อยู่ประมาณสักผมว่า 500 ลิตรนะฮะน้ำนี่ตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสีน้ำตาลโปร่งๆนี่อายุน้ำ1สัปดาห์นะอายุน้ำ1สัปดาห์บางคนบอกเอ๊ะไหนบอกว่าปลาอายุ2สัปดาห์ตอนที่สัปดาห์แรกเนี่ยผมเปลี่ยนน้ำไปแล้วนะครับเปลี่ยนน้ำ50%ครับสัปดาห์นี้เนี่ยผมรู้สึกว่าน้ำเนี่ยไม่มีกลิ่นครับน้ำเนี่ยไม่ค่อยมีกลิ่นน้ำโอเคครับผมเติมจุลินทรีย์ไบโอฟลอกลงไปด้วยนะฮะเพราะนั้นวันนี้ผมเลยจะไม่เปลี่ยนน้ำในบ่อเลี้ยงหลัก ผมจะเปลี่ยนน้ำเพียงแค่ในบ่อตกตะกอนครับบางคนบอกว่าอ้าวมีบ่อเลี้ยงหลักแล้วมีบ่อตกตะกอนด้วยมันเป็นอย่างไรเหรอผมอยากจะบอกว่าจากบ่อเลี้ยงหลักเนี่ยผมต่อท่อมาครับผมต่อท่อมาอย่างนี้นะฮะแล้วน้ำจากบ่อเลี้ยงหลักก็จะเข้าสู่บ่อตกตะกอนจากบ่อตกตะกอนอันที่1ไปบ่อตกตะกอนอันที่2ไปบ่อตกตะกอนอันที่3แล้วน้ำจากบ่อตกตะกอนอันที่3ก็จะวนไปไหนครับวนไปเข้าแอร์ลิฟต์แล้วน้ำก็จะวนเห็นไหมฮะน้ำจะวนออกมาทางนี้นะน้ำจะวนออกทางนี้น้ำก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับน้ำจะวนอยู่อย่างนี้นะครับมันจะทำให้น้ำที่วนมายังบ่อตกตะกอนเนี่ยเขาเอาตะกอนขี้ปลานะฮะออกมาจากบ่อเลี้ยงหลักแล้วก็จะตกตะกอนอยู่ในนี้น้ำที่กลับไปเนี่ยจะเป็นน้ำที่ค่อนข้างจะมีขี้ปลาน้อยเพราะน้ำในบ่อเลี้ยงหลักเลยไม่ค่อยมีตะกอนขี้ปลา ปลาก็จะเป็นไงฮะปลาเขาก็จะเจริญเติบโตดีกินอาหารดีตอนนี้ผมเลี้ยงปลาเนื้ออ่อนเนี่ย200ตัวในพื้นที่แค่นี้น้ำประมาณ500ลิตรเนี่ยผมเลี้ยงประมาณ200ตัวนะครับ2สัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าปลาไม่ตายฮะแปลว่าลูกปลารุ่นนี้เนี่ยเป็นไงฮะแข็งแรงดีมากแข็งแรงดีมากครับเดี๋ยวผมจะเอาน้ำนะผมจะเอาน้ำนะฮะนี่นะผมอุดไว้นะครับผมจะเอาน้ำออกมาทางนี้นะนี่คือในส่วนของตัวน้ำที่มาจากบ่อเลี้ยงหลักนะฮะเดี๋ยวน้ำเป็นน้ำตะกอนเยอะเดี๋ยวอาจจะตักทิ้งสักนิดหนึ่งก่อนที่จะปล่อยน้ำหลังจากนั้นผมก็จะจัดการเอาน้ำใหม่เติมลงไปเมื่อเอาน้ำใหม่เติมลงไปแล้วนี่ ผมทำไบโอฟล็อกไว้แล้ว ผมบูมไว้แล้ว ผมบูมไบโอฟล็อกไว้แล้วสำหรับท่านใดที่สนใจเรื่องการบูมไบโอฟล็อกสามารถที่จะเข้าไปดู ในส่วนของตอนของการบูมไบโอฟล็อกในช่องฅะลักฅะลุยฟาร์มได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะเอาน้ำนะฮะจากบ่อเลี้ยงหลักมาใส่บ่อน้ำตกตะกอนแล้วเดี๋ยวจะเติมน้ำดี ก็ผมใช้น้ำประปานี่แหละครับ เติมน้ำดีเข้าไปในบ่อเลี้ยงหลัก หลังจากนั้นเราก็จะทำไบโอฟล็อกแล้วก็ให้อาหารสักครู่เดียวครับ ตอนนี้ผม ปล่อยน้ำลงมาในถังพักแล้วครับ นะน้ำค่อยๆมาในถังพักตะกอนนะฮะจากบ่อเลี้ยงหลักนะฮะจากบ่อเลี้ยงหลักปล่อยน้ำมาที่ถังตกตะกอนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็น้ำก็ค่อยนะจากถังที่1ไปถังที่2นะน้ำจากถังที่2ไปถังที่3ผมได้เติมน้ำแล้วฮะนะเห็นไหมท่อเติมน้ำแล้วเดี๋ยวผมจะเติมน้ำเข้าสู่ในระดับเดิมก่อน ต้องบอกเลยนะครับในขณะที่เราทำกิจกรรมใดๆก็ตามแต่กับการเลี้ยงปลาเนี่ย เราควรจะทำกิจกรรมนั้นให้เสร็จก่อนที่จะให้อาหารปลานะครับเพราะนั้นตอนนี้ผมยังไม่ให้อาหารปลาปลาเนื้ออ่อนจะเป็นปลาค่อนข้างจะขี้อายหน่อยนะ ไม่มีเลยฮะเห็นไหมฮะเขาลงไปหลบอยู่ข้างล่างหมดเลยเขาลงไปหลบอยู่ข้างล่างหมดเลยเดี๋ยวน้ำเต็มพอน้ำเต็มปุ๊บผมจะเติมไบโอฟล็อกเติมไบโอฟล็อกทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะให้อาหารสักครู่เดียวกลับมาติดตามกันครับ ครับตอนนี้เราเติมน้ำกลับ อยู่ในระดับปกติที่เราเลี้ยงแล้วนะครับตอนนี้จะสังเกตเห็นไหมครับว่า น้ำวนกลับมาแล้วครับ น้ำวนกลับมาเรียบร้อยแล้ว น้ำนี้วนกลับมาจากไหนครับน้ำนี้จะวนกลับมาจากบ่อพักน้ำบ่อพักตกตะกอนอันที่3นะอันนู้นนะอันที่3เพราะฉะนั้นน้ำที่กลับมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีตะกอนขี้ปลาแล้วครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตะกอนขี้ปลาที่ออกจากบ่อเลี้ยงหลักก็จะตกอยู่ในนี้แหละครับจะตกอยู่ในบ่อเลี้ยงบ่อตกตะกอนพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นน้ำก็จะเป็นไงฮะ จะสะอาดนะฮะจะสะอาดเขาเรียกว่ายืดอายุการใช้งานของน้ำครับเดี๋ยวผมจะไปเอา ไบโอฟล็อกครับนี่คือไบโอฟล็อกที่ผมบูมไว้แล้วนะที่ผมบูมไว้แล้วนะครับนี่ นะฮะผมตักมาเลยครับ นี่คือไบโอฟล็อก ที่ผมบูมไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งก็จะใช้ไบโอฟล็อกกับกากน้ำตาลนะฮะ แล้วผมก็เทลงไปเลยฮะ สำหรับในเรื่องของการบูมไบโอฟล็อกสามารถไปดูได้ ใน ช่องฅะลักฅะลุยฟาร์มของเราในตอนของการ บูมไบโอฟล็อกนะครับผมก็จะมีวิธีการแนะนำไว้แล้ว พอผมเติมไบโอฟล็อกประมาณผมจะใช้ประมาณสัก 3-4 ขันเนาะเพราะผมบูมไว้ค่อนข้างจะเยอะแล้วผมก็จะเอาฝามาปิดบ่อเลี้ยงหลักครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงครับ ช่วงนี้ประมาณสัก 10 นาฬิกาครับประมาณสักบ่ายโมงครับผมจะเริ่มให้อาหารมื้อแรกแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ให้อาหารครับว่า ปลาเนื้ออ่อนของเรา จะเป็นอย่างไร ครับ ตอนนี้เรา ทิ้งไว้นานแล้วครับ เขาน่าจะหายตกใจแล้วครับ เราจะเริ่มให้อาหารกันแล้วนะ อ้าว ให้อาหารกันเลย โอเค เป็นไงครับ นี่คือสภาพปลาเนื้ออ่อนนะ ค่อยๆซูมเข้าไปนะครับ เพราะว่า เขาจะตกใจง่ายครับ เขาจะตกใจง่ายหน่อยนึงนะครับ ยังไม่ค่อยชินกับการเลี้ยงในบ่อพลาสติกหรือบ่อผ้าใบครับ นี่ฮะ นี่คือสภาพของ ปลาเนื้ออ่อน อายุ 2 สัปดาห์แล้วครับ แต่ว่าไซส์อาจจะใหญ่หน่อยนะ ตอนที่ซื้อมาในตัว 5-6 บาทเลยนะฮะ ขนาดความยาวก็ 3-4 นิ้วแล้วนะฮะ โอเค ช้อน 2 ช้อนนิดๆพอ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไม่รบกวนเขาแล้วนะครับ ก็ติดตามการอัปเดต เรื่องของการเลี้ยง ปลาเนื้ออ่อนในระบบไบโอฟลอค ในระบบ ไฮบริด ได้นะ ฅะลักฅะลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการส่งต่อข้อมูลแนะนำข้อมูลดีๆ อย่างนี้ให้กับเพื่อนของท่าน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ